เอส กันตพงศ์อัปเดตอาการล่าสุดครอบครัวแถลงปาฏิหาริย์มีจริง ฟื้นแล้วป่วยเป็นอะไรครอบครัวร่ำไห้แถลง สืบเนื่องจากกรณีที่พระเอกหนุ่มดัง เอส กันตพงศ์บำรุงรักหมดสติกลางงานอีเวนต์จนทำให้ต้องเข้ารักษาตัวอยู่นานหลายสัปดาห์ ล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ทางด้านคุณแม่ และคริสติน่าภรรยาคู่ชีวิตซึ่งเป็นตัวแทนของครอบครัวพร้อมกับผู้ใหญ่คนสนิทเอสุภชัย รวมถึงนายแพทย์ สถาบันโรคหัวใจบำรุงราษฎร์ได้จัดแถลงอัปเดตข่าวความคืบหน้าของการรักษาและอาการของพระเอกหนุ่มให้กับสื่อมวลชนได้ฟังว่า สาเหตุของความเป็นไปได้มากที่สุดของอาการภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันในกรณีของคุณเอสเป็นขั้นรุนแรงจึงทำให้หัวใจหยุดเต้นลงไปหลังผู้ป่วยถูกย้ายมาที่โรงพยาบาล ผู้ป่วยอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างมาก แต่หลังจากการเริ่มรักษาผู้ป่วยมีการตอบสนองอย่างเป็นที่น่าพอใจเป็นลำดับและดีขึ้นในทุกวัน และสามารถค่อยๆลดเครื่องพยุงชีพ นายแพทย์กล่าวว่าในวันนี้การทำงานของหัวใจผู้ป่วยกลับมาทำงานใกล้ปกติแล้วแต่ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้คุณเอสระบบโลหิตหยุดทำงานไปชั่วขณะหนึ่งจึงทำให้ไตและสมองมีความเสียหายไปด้วย นายแพทย์บอกว่าในตอนนี้การทำงานของไตกลับมาได้เป็นที่น่าพอใจ ส่วนสมองฟื้นตัวไปในทางที่ดีขึ้นตามลำดับ แต่ยังต้องได้รับการรักษาเพิ่มเติมเพื่อฟื้นฟูในระยะยาวต่อเนื่องณวันนี้ผู้ป่วยย้ายออกจากหอวิกฤตและอยู่ในหอปกติแล้วจะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติอีกเมื่อไหร่นั้น นายแพทย์บอกว่ายังตอบไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคนไข้ แต่ตอนนี้คนไข้ตื่นและมีสภาวะที่รับรู้ นี่คือสภาวะที่รับรู้ได้ เมื่อถามว่าช่วงที่หัวใจหยุดเต้นนั้นนานกี่นาที แพทย์บอกว่าอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีขึ้นไปแน่นอนอันนี้ต้องการซักประวัติอย่างเดียวไม่มีหลักฐาน ซึ่งการกลับมาได้ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่ง เพราะอะไรถึงล้มลงไป แพทย์บอกว่าภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรง และกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน ซึ่งเป็นโรคที่สามารถพบได้ในทุกวัยเมื่อถามว่าเพราะอากาศร้อนจึงเกิดสภาวะแบบนี้จริงไหม นายแพทย์ตอบว่ามีผลแต่ไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้คนไข้ทรุดลงไป เอสุภชัยบอกว่าตอนที่เจอกันก็จำพี่เอได้ แพทย์บอกว่าแต่ทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาฟื้นฟู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าอยู่ในกราฟขาขึ้น วินาทีที่เอสรู้สึกตัวเขามีท่าทีอย่างไรบ้าง คริสติน่าตอบตอนที่ฟื้นขึ้นมาก็อยู่ในสภาวะที่สับสนและคิดว่าตัวเองทำงานอยู่ คริสติน่า น่าเชื่อว่านี่คือปาฏิหาริย์เพราะการที่เขาหัวใจหยุดเต้นไปนานขนาดนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดี วงเล็บน้ำตาคลอลูกสาวเขาก็ยากที่จะเข้าใจกับการที่เห็นคุณพ่อนอนในโรงพยาบาล ช่วงเวลานั้นดูแลตนเองยังไงบ้าง คริสติน่าตอบว่าก็พยายามยึดครอบครัวเป็นหลักและไม่แสดงความอ่อนแอต่อหน้าลูกสาว รวมถึงคาดว่าทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นตลอดเวลา ได้เล่าถึงกำลังใจจากแฟนๆที่ส่งมาให้เอสฟังบ้างไหม คริสติน่าตอบว่าได้แจ้งข่าวและเอสก็รับรู้ได้ เอสุภชัยสำหรับพี่เอคือปาฏิหาริย์จริงๆ เห็นแล้วน้ำตาก็ไหลสิ่งที่คาดหวังเป็นจริงแล้วที่เอสฟื้นมาได้ ถามว่าจะกลับมาทำงานได้ปกติไหม แพทย์บอกว่าตอนนี้อยากให้โฟกัสไปที่การทำงานของคุณเอสก่อนดีกว่า ถามว่าโอกาสการกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีไหม แพทย์บอกว่าเรามีการคาดหวังให้คนไข้กลับมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ถามว่าคุณแม่ของเอสอยากจะขอบคุณใครบ้าง คุณแม่บอกว่าอยากขอบคุณโรงพยาบาล และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน และที่สำคัญที่สุดคือช่องเจ็ดที่ดูแล ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ คริสติน่าขอบคุณครอบครัว ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมไปถึงทีมแพทย์และขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา และอยากจะขอโทษนิดหนึ่งที่ไม่ได้อัปเดตตลอดเวลาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องนี้จะมีความสุขและจะอัปเดตให้เร็วที่สุดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม